ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะครับ ต่อกันใน Far Cry ภาคที่สามนะครับจากภาคที่แล้วนะครับได้ข่าวว่าด็อกเตอร์เออร์นาร์ดใช่ไหม มีเพื่อนเราอยู่ที่ทาง west west หรือเปล่าวะ เห็นใน map นี่ทางนี้นะครับ เรากด กดอะไรวะ คลิกขวานะครับมาไปอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรครับ หนึ่งกิโลกว่าๆเลยนะฮะเขาบอกว่าเขาเจอเพื่อนเรานะครับคนหนึ่งเป็นผู้หญิงด้วยนะฮะ เราจะไปดูกันว่าเขาเป็นใคร อ่ะลุงผมขอยืมรถแป๊บนึงนะ เจอกัน โว้ เอ้ยทำไมคอมันหันได้แบบร้อยแปดสิบองศาเลยนะ เฮ้ย พวกมาไว้ โอ้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก รถมันก็ไม่ได้ขับง่ายเหมือน Watch Dog นะครับ เฮ้ยอุ้ย ขอโทษทีว่ะ เราเพลินเพลินเพลินไปหน่อยอะ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง อ้าวลื่นลื่น โอเค ไปต่อ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมาจากไหนวะเนี่ย อีกแล้วเหรอผีผีหลอกอีกแล้วเหรอ มาร์ค เดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไหนกันเยอะแยะครับเนี่ยเขายังไม่เห็นเรานะฮะ เพราะอะไรครับเพราะเราอยู่ในทุ่งหญ้าครับ เราแทงไอ้เปรตนี่ก่อนเลย ข้างหน้าข้างหน้ามีครับข้างหน้ามี ข้างหน้าเขา วิ่งมาให้เราฆ่าเอาเอางานเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้เตะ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  อยู่นู่นอยู่นู่น เป็นไง hack map hack map แต่ยิงไม่โดน กด Q เป็นการ heal ไปไหนแล้ววะ อ๋ออ๋อ what โอเค ตายเดี๋ยวตัวสุดท้ายครับ นี่ไง โอ้ easy เก็บ loot หนึ่งเอา สองสามสี่ ไปต่อดีกว่าโถเอ้ยอยู่ดีก็โดน หยุดเฉยเลย เอา ข้างหน้าเห็นรัวๆเลย เอาอยากมีเรื่องอ่ะได้ดิ มา เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งดอก เอาสองดอก เรียบร้อย ข้างหน้านี่มี เสาสัญญาณนะครับเดี๋ยวแวะเปิดก่อนแล้วกัน ถึงแล้วฮะ โหเสานี้มันดูแบบมันดู ไม่มั่นคงกว่าเสาที่แล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาตก อะไรครับเนี่ยต้องค่อยๆนะครับใจเย็นๆวัด อ๋อไปทางนี้โทษโทษ ไป ว่าผู้นี้แถวแถวนี้นี่พวก ศัตรูเยอะมากเลยนะครับ เอ่อไปไหนต่อ ขอทางนี้เลยอีกแล้วเลยประจำ โอเค ทางนี้ทางนี้ อ่าดูก็รู้ นี่ไง สุดท้ายแล้วหรือเปล่านี่น่าจะสุดท้ายแล้ว ตั้งแต่เริ่มคลิปมานี่ยังไม่ได้ทำ quest เลยนะแก เลอะเทอะอย่างเดียว โอเคเปิด เออ แงะ ครับแงะ เออ เออ เปิดแมปครับ มีเรือด้วยเหรอ โอเค เปิดแมปก็จะได้ของใช่ไหม พวกปืนฟรีอะไรอย่างเงี้ยจำได้ เคมันลงได้สองทางนะแล้วนั้นกระพริบด้วยอ่ะเอ้ย เอ เค ฟรี ตรงนี้ดีกว่า Scorpion ครับ เป็น เอส เอ็ม จี ป่ะ Repair to เฮ้ยรถแดง เออเอานี้ได้เนี่ย เปิดเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมันมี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  มีอยู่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 มันอ่าไม่ทันละโอ้เอ้ย แต่มีมีผู้มันอีกเยอะเลยฮะ โอเค เก็บกระสุน เอาจะเก็บของไม่ได้จะขึ้นรถ โอ้ย เอ่อรุดเนี่ย โอเค ตั้งมาเต็มพันหนึ่งใช่ปะนี่เจ็ดร้อยแล้วจะจะพันหนึ่งอยู่ละ เรียบร้อยไปครับเมื่อไหร่จะถึงบ้านดรเออร์นาร์ด เอ๊ะอะไรตามเอ้า we got company we got company เดี๋ยวลงก่อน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  เอาเอาไปไหนแล้ว เอาเอา มาจากไหนกันเยอะแยะวะเนี่ย อีกสองท่านอยู่ไหนครับ ขอเชิญ โอ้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 สมมติสมมติ โอ้โหเกือบตายดูดิดูเลือด อ้าวได้ skill point หนึ่งอะไรครับเนี่ย อืม Death from above steady aim เฮ้ยผมว่าอันนี้ดีว่ะเพิ่มหลอดเลือดใช่ปะ นี่ไงสามหลอดแล้วฮะ ดีดีเมื่อกี้เมื่อกี้คือเลือดเลือดแบบหมดหลอดไปแล้วอะ <laughs> โด ดอยของให้หมดเลย อีก ร้อยเจ็ดสิบโอ้ทางนู้นนะครับไปขับรถไปได้ โอ้ย โหทางตันครับ เดินต่อเอาใช่ไหมได้เลย ไปจ้าถึงแล้วโอ้โหบ้านเขาดูแบบ สวยงามมากเลยอะ แต่ว่า quest ไม่ได้ให้เข้าบ้านนะนี่ไง ที่นี่คือที่ไหนมันเหมือนกับโรง Greenhouse ไหม อุ้ยยาเหรอ น่ากินจัง เฮ้ย โอ้ตัวโก
See anything you fancy?
ชอบอันไหน ไหม
I like the red ones myself.
ฉันชอบสีแดงนะ
The purples will give you a lift on a grey day.
สีม่วง น่ะจะทำให้นายคึกทั้งวันเลย
Everything is excellent, really.
ทุกอย่างมันเดี๋ยวเดี๋ยวกัญชาเหรอ
Oh, not the yellows, don't take them.
อ๋อไม่ไม่ไม่เอาสีเหลือง
They are liable to kill you.
นะ
The
คือมันฆ่านายได้เลย
mix is not quite right yet.
คือส่วนผสมมันยังไม่ถูกต้องอะนะ
Well, that said, Doctor
เอ่อแต่ก็อย่างว่าดรเออร์นาร์ดอยู่นี่แล้ว
Bernhardt here, or in and out, as the case may be.
ฉันเก่งอยู่แล้วล่ะนะอ่าโอเคผมเจสันครับเด
Yeah, I'm Jason.
นิสบอกว่าคุณอาจจะช่วย
Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends.
ผมได้ คุณเจอเพื่อนผมคนนึงนี่
One of your friends? Huh.
เพื่อนของนายคนนึงเหรอ
I am, uh,
อ่า
distilling a batch later today.
คือ ฉันยุ่งยุ่งอยู่ว่าเจอคนเยอะทุกวันเลยฮะ
What? Oh, you,
อ๋อ นาย เหมือน
you mean the girl,
นายหมายถึงเพื่อนนาย
Daisy.
เดซี่ใช่ไหม
Daisy.
อ๋อเด ซี่
I assumed you to be speaking in code.
Where is she?
เธออยู่ไหนครับ
Well, she's in my house. Uh, here.
เธออยู่ในบ้านผมครับท่าน อ่ะเดซี่ไม่ใช่ลิซ่าใช่ไหม เออได้เห็นหน้าอ่าเดซี่เหมือนกัน เดี๋ยวนี่อะไรครับเนี่ย ดูที่ทางลมเหรอไม่ใช่ ลุงลุงผมขอสีสีม่วงอันนึงได้ไหมลุงบอกว่าผมจะแบบดีทั้งวันเลยอ่ะผมอยากอยากโดบยาบ้างหยอก ไอ เดซี่อยู่ไหน เอา เอาเจอ เจอคลังอาวุธเฉยครับ เดซี่ โอ้ บอบช้ำเลยครับ
She's burning up.
เธอไข้ขึ้นอ่ะ
Yes, of course.
ใช่
When I found her, she had cut her arm, which in itself would be no cause for alarm.
ตอนที่ฉันเจอเธอ เธอ คาร์ดอาร์มนี่แปลว่า มีแผล ที่แขนนะครับ
But she had cut through a field of Antiaris toxicaria,
คืออะไรยาเหรอ
upas trees.
ต้นอุปัส
Highly poisonous latex.
อ๋อเป็นต้นที่มีพิษสูงคือไปไป จับต้นไม้มาเหรอ
I have been administering an antidote
หายาแก้พิษมาเป็นชั่วโมงกว่าเลยแหละ
each hour. I'm afraid that another dosage may be required.
กังวลว่ายังมีส่วนผสมอื่นที่ต้องการอีก
Well, I did just examine the box.
ก็
It's empty.
มัน มัน
Where should I go for more?
มันไม่มีอะไรเลยอ่ะผมไปหาได้จากไหนครับ
Set us up with a couple of cave mushrooms and we will be right as rain.
มันอยู่ในถ้ำอะนะ ถ้ำถ้ำเห็ดด้วยนะ เออ
Peruse the cliffs. To the west.
หน้าผาทางทิศตะวัน ตก
Thank you, Doctor.
ขอบคุณครับหมอ
I'm sorry for the rush.
ขอโทษที่เหวี่ยงใส่นะ
Nothing of it.
ไม่เป็นไรหรอก
The girl must live.
เธอยังต้องมีชีวิตต่อ
For you and me both.
เพื่อฉันและนายทั้งคู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อฉันและนาย เพื่อนลุงนี่คืออะไร ลุงทำอะไรเพื่อนผม ลุง ลุงขังแล้ว ลุงขังเดซี่ไว้แล้ว โอเคไปหายากันดีกว่า Mushroom in the deep เห็ดในที่ลึกนะครับ แปลแบบ <laughs> อ่ มีกล่องให้เก็บ มีร่มชูชีพให้เก็บ กับ เอ้ยที่ผมเก็บมันจะเต็มหนึ่งพันไหมอะผมไม่กล้าเก็บเลยอะ โอเคมันไปทางนู้นนะครับ เฮ้ย อันนี้ glider นี่หว่าเครื่องร่อนใช่ไหม ฮึบ ว้าวแล้วเจสันเล่นแบบไม่กลัวเลยเลยอะไม่กลัวแบบ ไม่ได้เผื่อไว้ว่าถ้าหลุดมือจะเป็นยังไงเลยอะ เออใจกล้าดีว่ะผมชอบเราต้องลงไปข้างล่าง มันอยู่ในถ้ำเหรอแสดงว่ามันต้องอยู่ใต้น้ำเลยใช่ไหม งั้นผมดิ่งเลยแล้วกัน ว้าว
Great. You didn't mention the cave.
โอ้ อะไรเขาไม่ได้บอกว่าถ้ำจะอยู่ใต้น้ำนะครับโอเค ฮึบ โอ้ ต้องไงดำน้ำเสียงเหมือนจริงปะ ว่าไงในถ้ำนี้
This crazy doctor better know what he's doing.
ไอหมอบ้านนี่ต้องรู้แล้วว่าทำอะไรอยู่
Leap of faith.
Leap of Faith โดนเลยเหรอ ว้าวตุ่ม อ๋อโอเค ขึ้น โอเคทางนี้นะ สวย ไปต่อ อุ้ย นี่เหรอ โอเค นี่มันถ้ำที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยนี่ไงเห็ดอุ้ย อ๋อโดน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 แล้วโดนแล้วโดน เรียบร้อยครับ ฉันจะพาเธอลอยแน่นอน เออแขนชาเหรอหรืออะไรวะ หรือว่า <laughs>
This is new.
นี่มันความรู้สึกใหม่เลยเนี่ย ทำไมวะ แน่นอนคนไม่เคยลองก็อย่างนี้แหละ ฉันชอบสีแดงนะ ตื่นแล้วเหรอ ก็ไปทั้งหมด what the อะ อ๋อทำไม แกนโลกมันเปลี่ยนเหรอ เอออะไรวะเนี่ยเนี่ยแหละครับอาการคนกินยา โอ้ ของจริงแล้วเนี้ย
Studio called. I got the role.
อะไรวะเนี่ยใครเสียงอะไรวะเนี่ย นี่นะครับ
What about the rest of our vacation?
ไฮกำลังไฮอยู่กำลังไฮ ทำไม จะไปเที่ยวไหนกัน
I thought we could talk about this like grown-ups.
เราคิดว่าจะคุยกันตอนโตขึ้นซะอีกนะ
Lisa, we're in Bangkok together, and I can't believe how beautiful you are.
ลิซ่า เราอยู่ในกรุงเทพ ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่ามันสวยแค่ไหนนะเมืองเนี้ยใช่ครับกรุงเทพที่มัน ชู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  อยากให้ฉันแยกแกทั้งคู่เหมือนเพื่อนของแกได้ไง ฉันสัญญากับพ่อไว้แล้วว่าฉันจะดูแลพวกนายนี่มันที่แกรนพูดเนี่ย
Riley is your little brother. He looks up to you.
ไรลี่น้องนายกำลังหานายอยู่นะ อะไรใครมาพูดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไร อ๋อนี่ไง
Sorry, I'm busy.
โทษทีฉันไม่ว่างก็คือ ไรลี่กำลังไปสอบใบขับขี่เครื่องบินใช่ไหมเจบอกไปไม่ได้
Doctor Earnhardt?
ดอกเตอร์เออร์นาร์ดครับ หมอผมโดนยาผมโดน อุ้ยฮัลโหล
What are you afraid of?
นายกลัวอะไรล่ะ
Natural.
นายคุ้นชินกับปืนอยู่แล้วนี่
Grant?
แกรนเหรอ อะไรครับเนี่ย อ้าว
Mushrooms.
นั่นไงเห็ดนั่นหรือเปล่า โอ้ไม่โดนหลอกอีกแล้ว ของรอบนี้มันสุดจัดเลยว่ะของ ของรอบนี้สุดจัด
There they are.
เป็นไงเฮ้ยโอ้โหตกใจ แบทแมน นี่เหรอเก็บ มาเอามาแค่หัวเดียวเนี่ยนะ โอ้ สุดยอดนึกว่าจะเอามาแบบกำมือหนึ่ง ว่าไงกลับไปหาดรเออร์นาร์ดอุ้ยมีปืนใหญ่ด้วย
How long was I down there?
โอ้ฉันไปอยู่ที่นั่นนานแค่ไหนโอ้โอ้แต่เออใจเย็น โอ้นิ้วหักเลย เออ หักเข้าที่เหมือนเดิมครับ มับ โอ้ไป ไปตั้งแต่เช้าจนอันนี้คือรุ่งสางหรือว่าตอนเย็นวะ เพราะว่าตอนถึงบ้านดรเออร์นาร์ดนี่คือแบบเช้าเลยนะครับเช้าแบบเช้าอ่ะ กลางวันแดดกำลังส่องๆอยู่เลยอ่ะ อ้าวนี่ไงโอ้โหถึงหน้าบ้านเลย ลุงของรอบนี้สุดจัดเลยครับโอ้
Oh, Jason, what a pleasant surprise.
โอ้เจสัน ช่างน่าตกใจเหลือ เกิน
I whipped up a couple of high notes since you were gone.
ฉันก็เขียนโน้ต
Oh, oh yes, and the girl
สัก ครู่หนึ่งตอนที่นายหายไปอะนะ
is now awake.
อ๋อใช่แล้วก็เดซี่ตื่นแล้ว ด้วย
Terrible fever, however.
เออไข้ก็ยังขึ้นอยู่ดี
What did I do with the burgers?
ฉันจะทำไงกับไอ้แมลงพวกนี้ ดี
Oh, oh yes.
อ๋อใช่
<laughs> I finished them off.
ฉัน ฉันจะตีมันเอง
<laughs>
I have the mushrooms.
ผมได้เห็ดมาแล้ว
Delightful. Give them to me.
สวยงาม เอามานี่มานี่
I need a couple of minutes to prepare the medicine.
เดี๋ยวขอสักนาทีสองนาทีแล้วกันนะเดี๋ยวจะเตรียมยาให้
Go check on her.
ไปดูเธอก่อนไป โหหมอ หมอต้องการแค่นาทีสองนาทีเองอะครับหมอโหดมาก ไหนดูซิ เดซี่ เดซี่อยู่ไหน เออ อ้าว จ้าเอ๋ นาว
Jason.
เจสัน
How you feeling?
เป็นไงบ้าง
You got away.
นายรอดมาได้
That's how I'm feeling.
นั่นแหละคือที่ฉันรู้สึก
Doctor's a real trip.
ด็อก เตอร์คนนั้นสุดยอดมาก
Oh, he's, he's harmless.
อ๋อเขาเขา
Oh, he's
ไม่มีพิษมีภัยหรอก
kind of sweet, actually.
เขาโรแมนติกซะด้วย
He carried me here.
ซ้ำ เขาพาฉันมานี่
Escaped from the convoy.
ฉันหนีพวกนั้นมา ได้
At some point, I passed out.
แล้วก็หมดสติไปเลย
The doctor saved me.
แล้วหมอก็ช่วยฉัน ไว้
Glad you made it.
Yeah.
ดีใจนะที่เธอรอดมา ได้
Really rough.
มันลำบากมาก อะไรเจสันเกิดอะไรขึ้น
Jason, what's wrong?
Grant, he, uh...
แกรนท์เขา เขา
Stop.
Daisy.
No.
I'm so, so sorry.
ไม่ ผมขอโทษ
So, so that's it?
แล้วแล้วแค่นั้นเลย
I...
ฉัน เออฉัน ฉันแล้ว
What's this?
นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันคือรอยสักครับ ทาเต๋า
Are you gonna be okay? I've got to talk to the doctor about the others.
เธอ เธอจะโอเคใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกับหมอให้
Yeah.
โอเค
You sure?
ได้ไงนะ
Go.
ไปเถอะ คือ
Jason,
เจสัน
whoever did this,
ใครก็ตามที่ทำเรื่อง นี้
whoever killed Grant,
คนที่ฆ่าแกรนท์
deserves to die.
มันสมควรตาย คือเขาเป็น เป็นแฟน ขอคุยได้ไหมครับ
By all means.
โอเค
I want to thank you for saving.
ผมอยากขอบคุณที่คุณช่วยเธอนะ
Think nothing of it.
ไม่เป็นไรหรอก
Three of my friends and my little brother are missing.
เอ่อ เพื่อนของผมสามคนแล้วก็น้องผมอีกคนนึงหายไป
When I find them, can I bring them here?
ถ้าผมหาเขาเจอ ผมพาเขามานี่ได้ไหม
Absolutely not.
ไม่ได้อยู่แล้ว
I cannot afford to have Vaas's captives here.
ฉันเอาคนของ Vaas มาไม่ได้หรอกนะ
His men buy product from me todo el tiempo.
คนของเขาซื้อ
Then this is the safest place.
product ของฉันน่ะ แต่นี่ว่าที่นี่ มันปลอดภัยที่สุดแล้วนะ
He won't think to look for them here.
ครับ
Please, Doctor.
ขอร้องนะครับคุณหมอ
Let him bring the rest here.
ให้เขามามาที่เถอะ
They'll die otherwise.
ไม่งั้นเขาจะตายนะ เออเป็นไง เจอมารยาเข้าไป
Agnes,
<laughs> ฉันจะปฏิเสธเธอได้ยังไงกันเนี่ย
how can I refuse you?
ได้สิ
Of course they can stay.
พวกเขามาได้เป็นไง โดนมารยาผู้หญิง
Oh, I'm going to need a double dosage
<laughs> อ๋อ ฉันคงต้อง เออพักสักสัก ครู่
to calm my nerves.
ปวดประสาทไปหมดแล้ว
I'll be fine.
ฉันจะโอเค
Wait here, all right?
รออยู่นี่นะ โอ เคไหม
I'm gonna find the others.
เดี๋ยวไปหาคนอื่นมา โห เป็นไงครับ คุณหมอแพ้ผู้หญิงนี่หว่า ใครโทรมาหาวะ
Did you find your friend?
เจสันเจอเพื่อนหรือยัง
Yeah, yeah, she's fine.
เจอ เจอแล้วเจอแล้ว
Thank you, Dennis.
ขอบคุณมากเดนิส
You made this happen,
นายต่างหากทำ
not me.
เอง
It is your victory.
ไม่ใช่ฉัน แต่เป็นนาย
Where are the others?
แล้วคนอื่น อ่ะ
Is there a way I can search for them?
ฉันจะหาคน
Anything to help me find them?
ได้จากที่ไหนอ่ะ
You know, Jason,
รู้อะไรไหมเจสัน
the pirates use a satellite dish for communication on the Medusa.
พวก โจรสลัดใช้
You could enter the comm room
เสา อะไรวะ satellite
and listen in on the signal.
ที่เมดูซ่า
What's the Medusa?
อะไรคือเมดูซ่า
A ship that has been beached nearby.
With pirates guarding it.
The path of the warrior, Jason.
อ๋อ เป็น เรือที่มีโจรสลัดอยู่นะครับ
Train your body, and your mind will follow.
ก็น่าจะพวก คนปกตินี่แหละ
The Tatau will bring you closer.
โอเค ไปที่เมดูซ่าใช่ไหม เป็นเรือนะครับ โอเค ที่มีจานดาวเทียม สัญญาณจานดาวเทียมอยู่ แต่ว่าคืออย่างนี้อ้าวผมกดผิด คือผมกะว่าจะ เอ่อ อันนี้เพิ่มเลือด อันนี้น่าสนใจนะ อันนี้ก็คือ เวลา heal เพิ่มเลือดสองช่อง แต่ผมว่าเอาอันนี้ดีกว่า เรื่อง takedown นี่น่าจะไม่ค่อย โอ้โห สวยมาก อันนี้ขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วก็ผมจะไปเอาของก่อนที่จะไปทำ quest ครับ ประมาณว่าแบบโกงชาวบ้านเขาอะเออ แบบทำแค่สอง quest แรกก็มีปืนสามกระบอกติดตัวแล้วอะไรเงี้ย ตอนนี้เรา carry ได้แค่แบบปืนเดียวแค่นั้นนะครับ นี่ฮะ Weapon Holster ครับ เราต้องไปเอาหนัง หนังอะไร หนัง หนังแพะ แพะอยู่ไหนบ้าง นี่ไงแพะ นี่ใช่แพะปะแพะหรือแกะวะ แพะดิแพะ อยู่ข้างหน้านู่นเองครับ ไป เอ่อลงได้ลงได้ เอ้ย เออ โอ้ เจ็บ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 นิ้วหักเลย เจอแล้ว ยังไง แล้วหรือเปล่า ใช้แน่ๆ นี่ไงใช่จริงด้วยครับ เย่ ไปที่เมดูซ่าใจเย็นใจเย็น โอเค นี่ไง ไม่ใช่อันนี้ดิ ดิ ถือสองอาวุธครับ แล้วก็เอาเนื้อกวาง กระเป๋าตังค์นี้ก็ต้องใช้นะ เพราะว่าจะพันหนึ่งอยู่แล้ว อันนี้ใช้เนื้อทาปี้ครับ เก็บของ เนื้อกวาง ไปล่ากวางกัน ตังเก้าหกเก้าอ่ะ โอ้โห คิดดูดิ เอ่อ เอส เอ็ม จี เอานี่ไหม เอากระสุนหรือเก็บเสียง เอาเก็บเสียงดีกว่า เพราะว่า เราสามารถ stealth ได้ด้วยครับ โอเค เอาใส่ไว้ช่อง ช่องสองไหม เออ นี่ เรียบร้อยครับ ผมจริงๆตั้งใจใช้เงินนะ เพราะว่าตังค์มันจะเต็มนะครับ ก็เลยแบบใช้ใช้ไปก่อน เออ ตอนนี้เราสามร้อยเดี๋ยวหาเอาใหม่ได้ฮะ อ๋อทุกคน เราเจออะไรวะเนี่ยหมาเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนผมมาหากวางไปผมเจอหมาวะ เอ่อ กวางไหนกวางเจอแล้ว หนึ่งสองตัว หมาอย่า อย่าห้าว หมาอยู่ไหนวะ What อยู่นี่เหรอ หนีไป หนีไปน้อง หมาเหรอ หมาเหรอ ลาบิดด็อก เก็บมาแล้วก่อนเผื่อได้ใช้ ขอตัวหนึ่ง น้องพี่เร็วมาก น้องใหญ่พี่ต้องยิงนะ เออ เอ้ย เอ้ย ไม่โดน ไม่ไหวแล้วนะ เรียบร้อย อ๋อ น้องกวาง โอเค ต้องเอาสองอันเนาะ แล้วเหลืออีกอันหนึ่งนะครับ เรียบร้อย
Disgusting.
โอเค เอ่อ โอเคครับ shark skin oh my god มันคือหนังฉลามครับ เฮ้ย อยู่นี่เลย อยู่ตรงเมดูซ่าเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะนั่ง glider ไปทำเมดูซ่าก่อนนะครับ
Okay, Jason.
เรียบร้อย
Time to take out those pirates.
โอเค เจสัน ได้เวลาสนุกแล้วสิ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยคิดว่าไม่เห็นเนี่ยคิดว่าไม่เห็น ตาผมดีเอ้ยอยู่ไหนวะ นี่คิดว่าไม่เห็นเนี่ยคิดว่าไม่เห็น เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันมีดาวบนหัวด้วยครับ ฉะนั้นต้องไม่โยนหินเพราะว่าเดี๋ยวไอ้นี่จะรู้นะครับ เออเออ ไม่เห็นไม่เห็นปึ๊บ
Uh, cold beer. Yeah, that'd be nice.
โอเค เออเอ้าราคาได้อะไรอ่ะ อ๋อได้กุญแจ โอเค ดีดีเลิศเลิศ
I see him! He's there!
อู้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 อย่าบอกนะว่า alert อะ alert ปะเนี่ย alert ปะเนี่ย ไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่แหละ ไม่ใช่แหละ นี่ไงเนี่ย commander คนที่สาม show up เออเป็นประเด็นขอรู้ก่อน โอเค มีที่เหลืออีกปะบอสวยเดสวยเด
Now for the radio.
โอเค ไปที่เรดิโอ <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ อยู่บนเรือแน่เลย ว่าแต่ขึ้นไงครับ ขึ้นทางนี้อ่ะ ใช่จริงเลยเดี๋ยวค่อยลงมาเก็บกล่องข้างล่างแล้วกัน อุ้ย เอาเอาอยู่ดีก็โดนไฟครอก ขึ้นอีกเหรอ โอเค สวยเด้ว่าไง เอ่อ อุ้ย เก็บ
Vaas is recording ransom videos at P C. He's ransoming them? I was told to line up buyers. Do it. After the money from the parents show up, the kids go onto the black market and we deliver them to the buyers.
เดี๋ยวจะขายเด็กให้ตลาดมืดแล้วเหรอ
Double the money.
โคตร เร็ว
Daddy like. Hey, can the chatter. Someone triggered an alarm at the Medusa.
อ๋ออ๋อมีคน
Morons.
จุด alarm ที่เมดูซ่า
They've noticed. I can see it right now.
Shit, they're coming for me.
เวรมันมาแล้ว มาแล้ว
I'm ready.
ก็มาเลยครับ
It's now or never.
It's now or never ว่ะโคตรหล่อ ว่ามา ว่าสั้นว่าสั้น อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนกันจ๊ะ พูดว่าอยู่ไหนได้ก็เดินหนี เออเดี๋ยวเดี๋ยว มาว่าสั้น แท็กแท็กให้ครบครับ อุ้ยอุ้ย เอาเห็นเฉย อุ้ยแท็บไปดิโดนแท็บไปดิโดนแท็บ อุ้ยอ๋ออยู่ข้างบน โอเค เอาไม่ตายเหรอน่ะ เออ เฮ้ยกระสุนหมดเฮ้ยโอ้โหข้างหลัง เอาเอาใจเย็นใจเย็น โอเค หมดแล้วเหรอ
Hey, Dennis, I hit the Medusa. Now, the pirates sent a message.
เดนิสฉันถึงเมดูซ่าแล้ว
Jason, Vaas wants us dead.
เจสัน วาสตามล่าหัวนะตอนเนี้ย
Come to a
ไม่มีเวลาคุยแล้ว
We need your help.
เราต้องการความช่วยเหลือ อ้าวแค่นี้เหรอ โอ้ย นึกว่าจะ หนักกว่านี้ ก็เกิดตายอยู่นะเมื่อกี้ยอ ดู skill ซิ เอ่อ เอ้ยอันนี้น่าสนใจว่ะ loot takedown แบบ takedown แล้วก็ loot เลยอ่ะ งั้นเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน โอเคแล้วก็อัพต่อเป็น knife throw ใช่ไหมดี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  ไปครับทุกคนเดี๋ยวนี้ผมบอกว่าเราจะไป ล่าฉลามกัน เออตื่นเต้น เอาละครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ ท่ามกลางทะเลแล้วนะครับเรากำลังหาเหยื่อของเราในวันนี้อยู่นะครับไม่แน่ว่าจะเป็นเราที่เป็นเหยื่อหรือเป็นเขาที่เป็นเหยื่อนะฮะ เราจะลอง เรียกเหยื่อดูนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะอ่ะเห็นแล้วฮะเห็นแล้วฮะขึ้นเลยครับ เหยื่อของเราอยู่ทางนู้นครับ นี่เลยฮะ โอ้เราเห็นเขาไม่ได้นะเพราะว่าเราเผลอแท็กเขาไปแล้วนะ เราทำอะไรได้บ้างครับอุ้ย What? เอาตาย แค่เหยียบก็ตายแล้ว เคได้ shark มาแล้วครับ ตายแล้วครับน้องฉลามเราครับ โอ้ ขอให้น้องไปสู่สุคตินะ ขึ้นก่อนขึ้นก่อนไม่งั้นเราจะเป็นเราที่ตายแทน เรียบร้อยครับทุกคน ครับ อ่ะต้องใช้สองอันนี่ว่า โอเคงั้นหาน้อนอีกตัวหนึ่ง น้อน น้อนอยู่ไหน ตอนนี้เรายังไม่เจอน้อนเลยนะครับ น้อนอยู่ไหนวะ เดี๋ยวลองเรียกน้อนดู น้อน นอนอยู่ไหน นอนเอ้ยนี่ไงจะนอนแล้วจะนอนแล้ว นอนอยู่นู่นนอนอยู่นู่น ไป นั่นไงนอน ขับรถชนนอน <laughs> ขับเรือชนนอน ไปอะไรแล้ววะนอน นอนโดนชน ฮะ ชนยังอะ ชนยังวะ อ๋อนอนยังไม่โดนชนเลย นอน นอนขอหนังหน่อย นอนอยู่ไหมนอนหนึ่งสอง อู้ นอน นอนล่วงไปแล้ว นอนนอนจะพึ่งขอหนังก่อน เดี๋ยว เออ โอ้โอ้โอ้จะตายจะตาย เป็นไงต้องดูแล้วรอบไปดีครับ ว่าแบบมีน้อนตัวไหนแบบนั่นไงน้อนอีกตัวหนึ่งรอขมั่มเราอยู่ โอเคครับก่อน เรียบร้อยครับโอเคครับสำหรับ Far Cry ใน part นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า part หน้าเดนิสเขาต้องการตัวเราไปทำไมนะครับหลังจากที่เขาทราบว่า Vaas ต้องการล่าหัวพวกเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์และกดทุกปุ่มเลยนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part หน้านะว่าจะเป็นไงนะฮะบ๊ายบายครับผม